สวัสดีครับ ผมปาล์ม Golf Master นะครับ พัตเตอร์ตัวเองเนี่ย fitting มาแล้วนะครับ ก็จะมาเช็คค่ากับโปรกอล์ฟหน่อย
ครับ
นะครับ ว่าปัจจุบันเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวให้โปรกอล์ฟแนะนำตัวเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับโปรกอล์ฟพัตแมนนะครับ พัตแมน Academy ครับ เล็งซ้ายประมาณสักครึ่งหลุมครับ โอ้ ว้าว
สามร้อยห้าสิบ สู้มาก
โอ้ stroke ไม่ได้เรื่องเลยลูกนี้
เอาจริงๆเลยนะ สี่ห้าลูกที่พัตไปนะ ตามพัตแล้วพี่ไม่รู้จะสอนอะไรวะ โอเคพอละ มา มา
ครับ
มาดูตัวเลขก่อน
มันดีจัดอะ
จากตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
อันแรกนี่คือ face change นะครับ หมายถึงว่าหน้าไม้ตอน impact ของปาล์มอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ช็อตล่าสุดอ่ะคือ
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ด
ครับ
ก็เรียกว่าอยู่ในโซนสีเขียวก็คือหน้าไม้ค่อนข้างที่จะตรงเลยทีเดียว ตอน Impact กลับเข้ามาแค่ลบ ศูนย์จุดสาม ก็หมายถึงว่าตอน address อะคุณวางได้ศูนย์เลย แต่ตอนเข้า Impact หน้าไม้มันมีแนวโน้มที่จะกดลงแค่จุดทศนิยม
ครับ ติดนิดนึง เอากดลงนิดหน่อย ครับ
ฉะนั้นพี่มองว่ามันโอเคเลย คือลูกที่มันออกจากจากพื้นออกจากหน้าพัตเตอร์เนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างเป็นลอยนิดหนึ่ง มันไม่ได้สตาร์ทลงดินหรือว่ากระโดดออกมากเกินไป
อ่า
พูดง่ายๆว่ามัน roll ดีเลย Lie angle start ซึ่งก็ยังอยู่ในโซนสีเขียวอยู่เรียกว่า lie angle วางได้ดีนะครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมเลย นี่คือ club path ของปาล์มครับ path ธรรมชาติเลย
ขับพาร์ท
สวยงามออกมาตรงแล้วค่อยๆเข้าใน Impact Square แล้วก็ค่อยๆเข้าใน
ครับ
ถือว่าสวยงาม Energy Balance ลบสองอยู่ในโซนเขียวก็ถือว่าดี Dynamic Loft กับ Arc to Impact ก็เป็นไปตามสูตรคือ Dynamic Loft ต้องต่ำ Arc to Impact ต้องสูงกว่า Dynamic Loft เหมือน Top Spin อ่ะ ฉะนั้นลูกของปาล์มก็ค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่ออกไปดี
อืม อืม
ห้า ลูกที่ปาล์มพัตไป พี่ไม่รู้จะแก้อะไรจริงๆในมุมของ
<laughs>
fitter ถามว่าปาล์มจะต้องเปลี่ยนพัตเตอร์ไหม
ครับ
ไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
อันนี้แหละครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าผม
ครับ
ผมอยากจะเปลี่ยนนะผมแนะนำเลยว่าอย่างน้อย
ครับ
loft lie แล้วก็ offset ควรจะเป็นเหมือนเดิม ถ้าค่ามันออกมาอย่างนี้
ครับมีสอง
นั่นหมายถึงว่า loft lie และ offset แบบนี้เหมาะกับปาล์มแล้ว
เหมาะกับเรา
ถ้าคุณอยากจะฟิตพัตเตอร์โดยที่ไม่เปลี่ยน
ครับ
เอ่อ คุณไม่อยากเปลี่ยน stroke
ครับ
คุณฟิตพัตเตอร์ พี่ว่าเหมาะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าระยะยาวอยากจะพัตดีขึ้น ก็ต้องมาเรียนพัต
อืม
แล้วก็ค่อยหาพัตเตอร์ที่เหมาะกับ stroke ที่คุณ
ที่ดีแล้ว
ที่มี
อ่าแต่ในเคสนี้คือเขียวหมดแล้ว
ครับ ไม่รู้จะแก้อะไรให้ครับ
<laughs> เขียวหมดแล้ว
<laughs> เรียกว่าตัวเลขออกมาแล้วน่ากลัวมากครับครับไป turn pro เลยครับฉะนั้นพี่มองว่าการเลือกอุปกรณ์
น่าพอใจ น่า น่า ถูกแล้ว
โดยโดยใช่ มันถูกต้องกับปาล์มเลย มันก็เลยกลายเป็นง่ายหมด แต่นี่คือถือว่าสุดยอดมากเลือกได้ถูกต้องในในสายตาของ
ครับครับ ครับผม
fitter จากที่ได้ดูค่าในการพัตของคุณปาล์มนะครับ ก็เรียกว่าน่าทึ่งมาก ๆ ตอนแรกบอกว่าจะมาปรับ
<chuckles>
stroke นะครับ แต่ว่าโอ้โห
ครับใช่ครับ
ค่าออกมานี่คือทั้งเรื่องของการหน้าไม้ตอน impact นะครับ แนวในการ stroke นะครับ launch direction คือมุมที่ลูกออกไปนะครับ launch high คือลูกที่วิ่งออกไปเนี่ยมันเป็นมุมเสยหรือมุมกดมากหรือน้อยอย่างไรนะครับโอ้โหค่าออกมาเรียกว่า
อืม ครับ
perfect เลยนะครับ ตัวเลขนี่เป็นสีเขียวหมดเลย ก็เรียกว่าตัวนี้ฟิตมาได้ถูกต้องแล้วนะครับ
ครับ ครับ
กับที่คุณปาล์มได้ฟิตมาว่าเออเราของเรา feel ชอบแบบนี้ประมาณนี้ชอบ
อาๆใช่ครับ
loft ประมาณนี้ลายประมาณนี้ก็เรียกว่าค่าออกมาเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก
ใช่ครับผม
ครับผม
งั้นถ้าท่านใดสนใจหาไม้ที่เหมาะสมก็เรียนเชิญนะครับหรือถ้าต้องการลด stroke ให้สกอร์ดีขึ้นก็มาเรียนกับโปรกอล์ฟที่ PuttMan Academy ได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะแปะ contact ด้านล่างตรงนี้
ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ